วิธีสร้างความมั่นใจในการสัมภาษณ์งานครับ หากวันนี้คุณกำลังจะไปสัมภาษณ์งานในฝันฮะหรืองานที่คุณอยากจะได้ หลังจากที่คุณหามาหลายเดือนแล้วนะฮะวันนี้ผมจะบอกวิธีการที่คุณเอาชนะความกลัว สี่ อย่างนี้ได้ และเกิดคุณเอาชนะความกลัว สี่ อย่างนี้ได้เนี่ยคุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นในการสัมภาษณ์งานครับ ข้อแรกฮะความกลัวเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาครับ คนเราส่วนใหญ่นะมักจะกังวลเกี่ยวกับรูปลักษณ์หน้าตาภายนอกน้ำเสียง ผมจะแนะนำว่าให้ใช้วิธีในแง่ของการแต่งตัว แล้วก็ทำตัวเองให้ดูดีตรงนี้มันจะช่วยในแง่ของการสร้างความมั่นใจได้ เคล็ดลับก็คือให้คุณแต่งสุภาพกว่าในระดับที่คุณต้องการหนึ่งระดับ อย่างเช่นสมมุติว่าคุณใส่เสื้อเชิ้ตปกติ สุภาพหนึ่งระดับก็คือคุณอาจจะผูกไทคุณอาจจะใส่ตัวแจ็คเก็ตคุณอาจจะใส่สูททับไปด้วยครับ แม้กระทั่งถ้าเกิดคุณสัมภาษณ์งานออนไลน์นะ คุณอาจจะเห็นว่าถ้าเกิดคุณนั่งเนี่ยนะฮะผู้สัมภาษณ์เห็นคุณแค่ท่อนบนก็ตามนะฮะ แต่คุณอย่าไปใส่กางเกงขาสั้นข้างล่างนะ มันทำให้คุณแสดงออกได้ไม่เต็มที่ คุณควรจะแต่งกายเต็มที่เลย ใส่กางเกงใส่อะไรเต็มที่เลยนะฮะ รองเท้าคือเอาเป็นรองเท้าใหม่ๆเลยก็ได้ ทำผมเผ้าให้ดี แล้วความมั่นใจคุณจะมีมามากขึ้นครับ ข้อนี้มันจะช่วยลดความวิตกกังวลเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกได้ครับ ข้อที่สองฮะ ความกลัวว่าคุณจะพูดผิดระหว่างสัมภาษณ์ครับ ข้อนี้แก้ด้วยการฝึกซ้อมบ่อยๆครับ คุณจะต้องมีสคริปต์เลยนะว่านายจ้างจะถามบ่อยๆสิบข้อ และแนวทางคำตอบที่ดีที่สุดของคุณเนี่ยคืออะไรสิบข้อ คุณซ้อมกับเพื่อน ซ้อมกับครอบครัวให้บ่อยๆให้มันชินนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะฝืนธรรมชาติหรอกครับ การที่คุณจะตอบไม่ได้ คุณตอบตะกูตะกักอันนั้นน่ะผิดธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดคุณซ้อมดีๆ แล้วคุณตอบได้อย่างคล่องเนี่ย อันนั้นเนี่ยมันจะเริ่มเป็นธรรมชาติของคุณเองครับ ข้อที่สามครับก็คือคุณกลัวว่าจะไม่ได้งานนี้ครับ ไอ้ความวิตกกังวลว่าเอ้ยฉันจะทำได้ดีไหม เขาจะรับฉันทำงานหรือเปล่าไอ้ความคิดลบๆแบบนี้คิดไปมันไม่ได้ประโยชน์ฮะ จินตนาการสิ่งดีๆล่วงหน้ามากกว่า ซึ่งวิธีการเนี่ยง่ายๆก็คือถ้าเกิดก่อนที่คุณสัมภาษณ์สัก ห้าถึงสิบ นาทีนะ ให้คุณหาที่นั่งสงบสงบหายใจเข้าออกลึกๆ อาจจะหลับตา แล้วก็จินตนาการว่าคุณตอบคำถามได้ดีในสัมภาษณ์ฮะ คุณสามารถผ่านสัมภาษณ์แล้ว เขาคัดเลือกแล้ว คุณกำลังจะไปทำงานที่นี่แล้วครับ การสร้างจินตนาการล่วงหน้าเนี่ย มันจะเป็นการสร้างพลังงานบวกให้กับคุณ และจะให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น คุณชนะความกลัวอันนี้ได้ครับ และก็ที่สี่ฮะ คุณกลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับคุณครับ คือความกลัวเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าคุณเหมือนไม่มีตัวเลือกอะนะฮะ คุณรู้สึกว่าเป็นตายไงคุณต้องได้งานนี้ให้ได้ แต่ความเป็นจริงคุณมีทางเลือกเสมอฮะ ต่อให้ไม่ได้งานนี้เนี่ย คุณอาจจะได้งานอื่นที่มันลองๆลงมา แต่คุณอาจจะทำงานด้วยความสบายใจมากกว่าก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณมีทางเลือกเนี่ย คุณจะไม่ตอบสัมภาษณ์ด้วยความสิ้นหวัง ตอบสัมภาษณ์เขารู้สึกเหมือนกดดันมาก คุณจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น แล้วพอคุณเป็นตัวตัวเองมากขึ้นเนี่ยนะฮะ คุณก็จะไม่กลัวพูดผิดในระหว่างการสัมภาษณ์ครับ แล้วพอคุณเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเนี่ย คุณจะไม่ต้องกังวลเลยครับว่าคนอื่นเขาจะมาคิดยังไงกับคุณครับ คอมเมนต์ตอบผมมาหน่อยครับว่าวันนี้คุณกำลังไปสัมภาษณ์งานเนี่ยคุณมีความมั่นใจแค่ไหนฮะ คุณมีความกลัวหนึ่งในสี่ข้อนี้หรือเปล่าครับ หากคุณสนใจความรู้ดีๆแบบนี้นะฮะในแง่ของทักษะการใช้ชีวิตเรื่องงานเนี่ย คุณสามารถกดติดตามได้ที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ